สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ที่รับชมใน YouTube นะครับแล้วก็ที่กำลังติดตามใน Facebook นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับก็เป็นสูตรใหม่นะคัดสูตรมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิก ก็ถือว่าเป็นสูตรที่มีระยะในการเดินที่ดีนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของตัวเลขกันก่อนนะจากสถิติที่ผ่านมานะครับในส่วนของหลักหน่วยล่างนะก็เป็นสูตรมาตรฐาน6ตัวเลขตัดด้วยสูตรคู่คี่นะเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินตัดมาที่63ตรงนี้ เป็นงวดแรกนะครับ ก็ในงวดนั้นนะครับตัดคู่คี่แล้วได้เป็นเลขคี่ก็คือเหลือที่913นะผลนะครับก็คือออกที่63เพราะฉะนั้นเลข3เลขนี้ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้องนะ งวดต่อมานะครับก็คำนวณแล้วได้เป็นเลขคู่ ตัดจากสูตรมาตรฐาน6ตัวเลขจะเหลือเพียงแค่0 2 4ผลของกองสลากก็ประกาศ14เพราะนั้นเลข4เข้ามาตำแหน่งของ นะหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้อง แล้วก็งวดถัดมานะครับก็ตัดคู่คี่แล้วจะเหลือเพียงแค่913ผลของกองสลากก็ประกาศคือ91เลข1ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้องนะ ในงวดต่อมานะครับก็คำนวณได้แล้วตัดเป็นเลขคี่ก็คือ357ออกที่85เพราะนั้นเลข5เลขนี้นะ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้อง ต่อมานะครับก็ตัดแล้วได้เป็นเลขคี่ก็คือ791ออกที่89นะเพราะนั้นเลข9เลขนี้นะครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้องนะ งวดต่อมานะครับก็ตัดแล้วได้เป็นเลขคี่เช่นเดียวกันก็คือได้135ออกที่61นะเพราะนั้นเลข1เลขนี้นะครับ ก็มาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้อง ในงวดต่อมาก็ตัดได้เลขคี่เหมือนกันก็คือ913ออกที่09นะ ก็เลข9เลขนี้นะครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้อง ในงวดต่อมาก็ตัดได้เป็นเลขคี่เช่นเดียวกันก็คือ913ออกที่43เพราะนั้นเลข3เลขนี้ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็ ในงวดต่อมานะครับก็ตัดแล้วได้เป็นเลขคี่913ออกที่79เพราะนั้นเลข9เลขนี้นะครับก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือถูกต้องนะแล้วก็งวดที่ผ่านไปก็คือตัดแล้วได้เลขคู่ก็คือ680ออกที่78เลข8ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือถูกต้องนะ ก็ทั้งหมดจากสถิตินะครับที่แอดมินได้ตัดนะตั้งแต่63เป็นงวดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดพอดี เพราะฉะนั้นนะครับหลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 จะได้ในส่วนของตัวเลขก็คือ 3 ตัวเลขนี้คือเลขอะไรนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปดูในส่วนของการคำนวณกัน ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของการคำนวณในส่วนของหลักหน่วยล่างสูตรที่1นะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามาในงวดก่อนนั้นคำนวณได้เลขนี้เลย 678 901 ออกที่ 78 เลข 8 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าถูกต้องแล้วก็งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับแอดมินก็คำนวณนะในส่วนของเด่นหน่วยล่างในสูตรนี้แล้วก็คือตามนี้ 2 3 4 5 6 7 นะครับทีนี้มาดูเรื่องสูตรเราจะใช้ในส่วนของร้อยครั้งที่ 1 ก็คือเลข 5 ตรงนี้ 10 ครั้งที่ 1 ก็คือเลข 7 ตรงนี้ 10 ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 0 ตรงนี้5บวก7เป็น 12 เอาตัวเลข2นะและนำเลข2บวก0ก็คือเลข 2 ไล่มา 6 ครั้งนะเดินหน้ามานะครับจะได้ 2 3 4 5 6 7 นั่นเองนะและอันนี้ก็เป็นสถิติของเขานะครับตามนี้เลย แอดมินก็ตัดมาที่ 44 เป็นงวดแรกนะครับนะสูตรนี้ถือว่าเดินดีแล้วก็เป็นสูตรเดินระยะยาวนะครับเป็นสูตรใหม่ที่เข้ามาทีนี้ใครสนใจเรื่องสูตรก็แคปหน้าจอไปนะสูตรมาตรฐานของเรานะครับก็มีทั้งหมด 6 ตัวเลข เราจะตัดในส่วนของตัดคุกกี้ซึ่งจะเป็นสูตรใหม่นะก็จะมานะตัดทอนในส่วนของสูตรมาตรฐานสูตรนี้ออกจะเหลือเพียงแค่เด่นสำหรับหลักหน่วยล่างเพียงแค่ 3 ตัวเลขเท่านั้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะเราก็ไปดูในส่วนของสูตรตัดคุกกี้สำหรับหลักหน่วยล่างนี้กันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูในส่วนของนะเด่นหน่วยล่างตัดคุกกี้ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับในงวดก่อนนั้นคำนวณได้เลข 2 เป็นเลขคู่ออกที่ 78 เลข 8 ก็เป็นเลขคู่เช่นเดียวกันก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ ได้เลข 8 ก็เป็นเลขคู่นะครับทีนี้มาดูเรื่องสูตรเราจะใช้ในส่วนของหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือเลข 9 ตรงนี้นะครับ ร้อยรางวัลที่ 1 ก็คือเลข 6 ตรงนี้นะ10 ครั้งที่ 4 1 2 3 4 10 ครั้งที่ 4 ก็คือเลข 2 ตรงนี้นะครับบวก 1 คงที่ เพราะฉะนั้น9บวก6เป็น 15 เอาตัวหน่วยคือเลข 5 และนำเลข5บวก2เป็น 7 7บวก1ก็เป็น 8 เพราะฉะนั้นเลข 8 เลขนี้นะครับก็เป็นเลขคู่นะ จะมาตำแหน่งของนะหลักหน่วยหรือไม่เด่นเป็นเลขคู่นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะก็ถือว่าเป็น สถิติที่เดินดีนะครับตามนี้เลย ให้เบนตัดมาที่ 63นะตรงนี้นะครับงวดแรกนะ สูตรเดินดีทีเดียวนะครับแล้วก็หวังนะครับข้อมูลนี้จะเดินต่อนะ พอสูตรใหม่ทีไรนะครับแอดมินนำเสนอปุ๊บงวดต่อมามักจะผิดนะ ก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเพราะนั้น ภาวนาขออย่าให้หลุดนะครับ สูตรเดินดีๆนะครับเพราะนั้นตรงนี้ได้เลข8นะเป็นเลขคู่ สรุปก็คือในส่วนของหลักหน่วยล่างเป็นเลขคู่นั่นเองทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของที่เราคัดไว้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของนะเด่นหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรมาตรฐาน6ตัวเลขเพราะนั้นตรงนี้เราคำนวณแล้วสูตรตัดคู่คี่เด่นสำหรับหลักหน่วยล่างเป็นเลขคู่นะ ก็เลขคู่ถ้าเราวัดจากสูตรนี้นะครับก็คือเลข2เลข4แล้วก็เลข6นะเด่นสำหรับหลักหน่วยล่างในงวดประจำวันที่1เมษายน2567นั่นเองนะครับทีนี้แอดมินก็จะนำมาเขียนไว้นะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะแล้วก็ บทสรุปนะครับสำหรับหลักหน่วยล่างนะทั้ง2สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับในงวดประจำวันที่1เมษายน67นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เด่นหน่วยล่างที่เราคำนวณไว้นะครับตัดแล้วนะครับก็จะเด่นที่เลข2เลข4แล้วก็เลข6นั่นเองนะครับจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างหรือไม่นะครับก็ต้องรอลุ้นนะเป็นงวดที่11นะตามนี้นะครับ นะหน่วยล่าง ทีนี้แอดมินก็จะเขียนตรงนี้ไว้นะ1 เมษายน67นะครับ มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างหรือไม่นะเดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นนะครับทีนี้ จากตรงนี้นะครับ ก็บทสรุปนะจาก10ล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างเดี๋ยวเราจะจับในส่วนของ10ล่างซึ่ง10ล่างเราก็ได้แล้วนะในคลิปก่อนนะมาประกบในส่วนของหน่วยล่างก็จะเป็นคู่ชุดดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผนการวิเคราะห์นะหน่วยล่าง 1 เมษายน 2567 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเด่นสำหรับหลักหน่วยล่างนะได้ 3 ตัวเลขก็คือ 2 4 6 นะเป็นเลขคู่นะครับและก็สถิติ 10 งวดนะถ้างวดนี้ถูกก็จะเป็นงวดที่ 11 นะครับทีนี้หลักหน่วยล่างเราก็ได้แล้ว แล้วก็ในส่วนของหลัก 10 ล่างเราก็ได้เช่นกันนะครับก็คือเลข 9 กับเลข 0 เพราะนั้นแอดมินจะลองนะครับนำเลข 9 ซึ่งเป็นหลัก 10 มาประกบคู่กับหลักหน่วยล่างนะก็จะได้ประมาณ 6 คู่ชุดนะก็ดังต่อไปนี้นะครับ สมมุตินะครับถ้าเลข 9 มาที่หลัก 10 นะก็ประกบกับเลข 2 4 6 จะได้ในส่วนของตัวเลขก็คือ 92 94 ตัวสุดท้ายก็คือ 96 นะ สมมุตินะครับเลข 0 มาที่หลัก 10 ล่างนะประกบ 2 4 6 ก็คือ 02 04 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ 06 นะ ก็มีทั้งหมด 6 คู่ชุดนะครับ 92 94 96 02 04 และก็ 06 นะตัวที่แอดมินชอบนะครับแล้วก็ชอบมาในตำแหน่งของ10 หน่วยล่างก็คือชุดนี้ นะส่วนเลข 4 ก็น่าสนใจนะก็ประมาณนี้นะครับส่วน 06 กับ 96 อันนี้แอดมินก็จะให้เป็นตัวรองนะครับตามนี้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะถ้าท่านสมาชิกชอบในข้อมูลดังกล่าวนะครับและก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเดินต่อนะสำหรับหลักหน่วยล่างนี้ประมาณ 11 งวดนะถ้าถูกในส่วนของงวดนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณานะครับ ในคลิปต่อไปนะครับแอดมินก็จะลงในส่วนของ 10 บนนะแล้วก็ สูตรที่เป็นเด่น 10 หน่วย 2 ตัวมา 1 ตัวซึ่งในงวดก่อนนั้นเราคำนวณได้เลข 3 กับเลข 6 สรุปก็คือมาตำแหน่งของหลักหน่วยก็คือ 2662 นะก็ถูกไปเพราะนั้นในงวดหน้านะครับเราจะมาคำนวณสดตรงนั้นนะครับแล้วก็หา 10 บน ประกบคู่เป็นคู่ชุด 10 หน่วยบนงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 67 เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนแล้วพบกันในส่วนของ 10 บนต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ